Risa Channel มาแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ
ทุกคนคะ Risa ถือชามมาใบหนึ่ง Risa จะพาทุกคนไปเก็บดอกอัญชันนะคะ เดี๋ยว Risa จะพาทุกคนทำ ดอกอัญชันชุบแป้งทอดค่ะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บดอกอัญชัน ที่ข้างบ้านกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ฝนตกเพิ่งหยุดนะคะทุกคน เมื่อเช้าดอกงามมากเลยค่ะที่ Risa เห็นไว้แต่ว่า ฝนตกค่ะ เนี่ยดอกอัญชันนะคะ ดอกสวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ หอม ดอกของเขาก็เนี่ยค่ะ ออก น้ำเงินน้ำเงินอมม่วงม่วงนะคะ สวยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้ Risa จะพาทุกคน เก็บดอกอัญชันไปทอดกันนะคะ ชุบแป้งทอด เก็บกันเลยค่ะ ช่วย Risa เก็บเก็บหน่อยนะคะทุกคน ทุกคนคะ Risa มีอีกต้นนะคะ เป็นดอกสีขาว แต่เดี๋ยว Risa จะพาทุกคนไปเก็บนะคะ ว้ายดูเหี่ยวหมดแล้วค่ะทุกคน อันนี้โดนฝนนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บแต่ดอกบานๆแล้วกันเนาะ เลือกเอา ทุกคนคะเอาไปแค่พอทานนะคะ เดี๋ยว Risa พาไปเก็บดอกสีขาวอีกค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเก็บมารวมๆกันเนาะ ถึงแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นดอกสีขาวค่ะ นี่ค่ะ อ่า สีม่วงจะหลายชั้นกว่านะคะ สีม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยจะเป็นดอกหลายชั้นค่ะ มีหลายชั้นซ้อนนะคะ ส่วนดอกสีขาวนี่ก็อัญชันเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เนี่ย ดอกชั้นเดียวค่ะ สีสวยมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ดอกเต็มเลย เดี๋ยวเก็บ เก็บไปชุบแป้งทอดกันค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ดอกสีขาว มาช่วย Risa เก็บกันนะคะ สวยอะ นี่ก็เป็นดอกอัญชันที่ Risa ไปเก็บมานะคะทุกคน ไปค่ะทุกคน เดี๋ยว Risa พาไปทำดอกอัญชันชุบแป้งทอดกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ทุกคนคะ สูตรของ Risa ก็ง่ายๆนะคะทุกคน เพียงแค่ใช้แป้งนะคะ อ่า อาจจะเป็นแป้งสาลีแป้งมันนะคะ ผสมกันนะ แล้วก็ใช้เพียงแค่ เอ่อ รสดีแต่ง แต่งรสชาติแค่นั้นนะคะ ไม่ได้ปรุงรสอะไรมากมายนะคะ เทส่วนผสมลงไปนะคะ เอ่อ เทแป้งแล้วก็ปรุงแต่งรสนะคะ จากนั้นก็นำน้ำเปล่ามาใส่เล็กน้อยค่ะ แป้งก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าดอกอัญชันเรามีแค่นี้เนาะเมื่อส่วนผสมแป้งกับเครื่องปรุงแล้วก็น้ำเปล่าเข้ากันได้ที่ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะ จากนั้นนำดอกอัญชันไปชุบแป้งแล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ ทั้งสองสีใส่รวมกันเลยเลยนะคะ ไปค่ะ นำไปใส่กระทะกันเลย ขออนุญาตใช้มือนะคะ ใส่ลงไปทีละดอกนะคะ ดอกสองดอกอย่าให้เขาติดกันนะ แป้งเริ่มเหลืองแล้วนะคะ รอให้แป้งกรอบแล้วก็ เหลืองๆกว่านี้ก็สุกแล้วนะคะทุกคน พลิกไปพลิกมาค่ะ ค่ะ กระทะแรกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นก่อนนะคะ กระทะสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ทำนิดหน่อยนะคะ จะทานเล่นหรือทานกับข้าวเป็นกับข้าวก็อร่อยนะคะทุกคน กระทะสุดท้ายสุกแล้วนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ดอกอัญชันชุบแป้งทอดค่ะ ที่เห็นสีดำๆนี้เขาไม่ได้ไหม้นะคะทุกคน ดอกอัญชันที่มีสีม่วงสีน้ำเงินเมื่อทอดออกไปแล้วก็จะออกสีแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แป้งก็จะเหลืองๆกรอบๆ ลองทำทานดูนะคะ อร่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ Risa Channel ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ